สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกม PremierLeague นะครับ ก็เป็นเกมที่ ยี่สิบสาม ของเชลซีนะครับผมใน การบุกไปเยือนที่ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium นะครับ เชลซีบุกไปเยือนไบรตันนะครับผมก็เตะกันในคืนวันอังคารนะครับผมเวลาตีสามตรงเลยนะครับ ก็ จะดึกไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็ คือมันเป็นโปรแกรมที่แบบแข่งกันถี่ยิบเลยนะนะครับผมแล้วก็ เราเพิ่งไปเยือนมานะครับผมถึงสองเกมก็คือเยือนสเปอร์ ในเกมคาราบาวนะครับในเลกสอง เยือนซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ต้องมาเยือนไบรตันอีกนะครับผมเป็นการเยือนสามเกมนะครับผมนะ ก็สามสองเกมแรกเนี่ยมีทั้งชนะแล้วก็แล้วก็แพ้ไปนะครับผมนะ ส่วนเกมนี้จะเป็นยังไงเรามาค่อยว่ากันแล้วกันนะก็ไปฟังบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลก่อนนะได้พูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับผมเรื่องสภาพทีมนะก็เหมือนเดิมนะครับผมยังไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับผมก็ ที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ครับก็มีลิสเจมกับเบนชีเวลนะที่เจ็บยาวส่วนลิสเจมเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเดือนกุมภาก็น่าจะเริ่มกลับมาแล้วนะน่าจะแบบมีข่าวว่าเออเขาเริ่มกลับมาอะไรประมาณนี้นะปลายๆกับกุมภาเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมประมาณนั้นนะ เพราะว่ารู้สึกต้องพักประมาณ เจ็ดถึงแปด สัปดาห์เลยนะครับผมสำหรับลิสเจมนะ ส่วนชีเวลก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าพักทั้งฤดูกาลนะครับผมอีกคนนึงก็คือเทโวชาโลบานะครับที่เจ็บอยู่นะครับส่วนคริสเตนเซนเนี่ย โควิดนะนะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมแต่เชลซีก็ คือสภาพทีมน่ะมันมันมันเป็นข่าวที่ดีอยู่แล้วครับที่ไม่ได้เจ็บเพิ่มนะแต่ว่า เรื่องความฟิตแหละล่ะครับอยู่ที่เรื่องความฟิตกับร่างกายนักเตะเลยตอนเนี้ย นะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะนะครับผมแต่ละคนเนี่ยก็กรำศึกหนักมาเยอะนะครับสำหรับเชลซี ก็ คงจะเป็นอาทิตย์ที่แสนยากลำบากแล้วกันนะครับเดี๋ยวบุกไปเยือน ไบรตันเสร็จเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกับสเปอร์อีกครับเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะแล้วก็คงจะหวังว่านะครับผมหวังว่าจะได้พักนะครับผมสำหรับ ปลายสัปดาห์ให้ปลายเดือนมกราคมนะครับผมสำหรับเชลซีนะครับ ไปพูดถึงเรื่องไปพูดถึงเรื่องไบรตันนะครับสำหรับทูเคิลนะทูเคิลบอกว่าก็อย่างที่ผมพูดไปตะกี้ครับก็คือเป็นเกมที่สามนะที่เราออกไปเยือนนะครับผม เพียงแค่สองวันเท่านั้นเองนะครับหลังจากเราออกไปเยือนแมนซิตี้นะครับผมตอนนี้มันก็อยู่ช่วงระหว่างฟื้นฟูแล้วก็การเตรียมความพร้อมมันต้องผสมผสานกันนะครับผม แต่ว่าตัวทูเองก็ก็เชื่อนะครับว่าเราจะ มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจนะเพื่อเก็บชัยชนะครับแน่นอนว่าเราต้องการเก็บชัยชนะในนัดนี้นะครับ เรื่องไอ้เลื่อนเกมผมข้ามไปเลยแล้วกันนะผมไม่เอาประเด็นนี้แล้วกันนะเพราะว่าทูเคิลก็พูดอยู่เหมือนเดิมนะนะครับผมก็คือแบบ มันต้องมีความชัดเจนนะก็ข้ามไปนะสำหรับเรื่องนี้นะที่เกมอาร์เซนอลกับสเปอร์เขาเลื่อนไปนะครับ พูดถึงเรื่องอาร์มันโดโบยานะครับผมก็ เหมือนกับว่า ทอนแฮมเซาท์แฮมป์ตันนะขออภัยเซาท์แฮมป์ตันเขา ติดต่อเชลซีมาแบบอยากจะดึงตัวไปร่วมทีมแบบถาวรนะครับผมนะก็มีข่าวมาอย่างนั้นนะครับผมสำหรับ ทางอาร์มันโดโบยานะครับ ทูเคิลบอกว่าตอนนี้เขาเป็นนักเตะของเราอยู่แล้วครับเขากำลังทำผลงานได้ดีนะนะครับผมแต่มันตอนเนี้ยมันแค่ครึ่งฤดูกาลผ่านไปเท่านั้นนะครับ มันต้องเขาต้องมีเวลาต้องพัฒนาแล้วก็ทำผลงานที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับผมเขา ก็เป็นนักเตะของเราตามเหตุผลเลยนะว่าเขายืมตัวไปเฉยๆไม่ได้แบบมีซื้อขาดอะไรนะ เขามีความสามารถแล้วก็มีทัศนคตินะครับผมที่ดีนะอาร์มันโดโบยาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะทัศนคติของเขาความสามารถเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาเป็นนักเตะที่มีเอกลักษณ์ เป็นตัวเองนะเป็นความแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผม เป็นทั้งมีความแข็งแกร่งแล้วก็ ชอบทำประตูอะไรประมาณนี้เป็นคนที่ทำประตูไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยในเรื่องซัมเมอร์ก็คือแบบอ่ะ เชลซีให้ยืมหนึ่งหนึ่งฤดูกาลก็คือมันก็จบซัมเมอร์แล้วค่อยไปว่ากันนะคือตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดนะครับผมเขาก็ต้องใจเย็นแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ เรื่องลูคาคูนะครับผมว่าจะช่วยเหลือเขายังไงบ้างนะทูเคิลบอกว่านี่นี่สำคัญนะเดี๋ยวให้ ฟังดีๆนะครับ ทูเคิลบอกว่าเขาเป็น key สำคัญอยู่แล้วครับสำหรับลูคาคูนะเราต้องการให้เขาเป็น key man นะครับเป็นนักเตะคนสำคัญของทีม แต่ว่า แนวทางของผมมันไม่ใช่แบบนั้นอะแนวทางของทูเคิลมันแนวทางที่ไม่ใช่แบบเนี้ยมันผิดอะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นทีมกีฬานะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ ต้องการให้ผู้เล่นสิบคน ช่วยนักเตะคนเดียวประมาณนี้แบบ service อะ คือเหมือนกับว่าทูเคิลก็ใช้คำว่า serving อะแบบคือการเหมือนการ เอื้ออำนวยให้กับนักเตะแค่เพียงแค่คนเดียวประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่านี่คือเชลซีครับนี่คือเกมฟุตบอล ทุกคนต้องลงเป็นทีมเดียวกันสิ่งนี้ไม่มีวันเปลี่ยนนะครับผม คือพูดง่ายๆก็คือแนวทางของทูเคิลก็คือเหมือนกับ คือไม่ได้มองว่านักเตะคนใดคนหนึ่งใหญ่อะนะครับสำหรับทีมนะเพราะว่าทีมฟุตบอลก็คือเป็นทีมครับมันต้องเล่นเป็นทีมไม่ใช่ one man show ประมาณนี้นะครับผม ส่วนอนาคตของตัวเองนะครับของทูเคิลเองทูเคิลบอกว่ามีสัญญากับเชลซีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็พยายามอยู่ที่นี่ให้ได้นานเท่ากับสัญญาที่เซ็นไว้นะครับผม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของเชลซีก็คือมันไม่ง่ายครับแต่ละคนที่จะอยู่จนครบสัญญานะครับ แต่ทูเคิลบอกว่าเขามั่นใจว่าเขาจะทำได้นะครับผมผมไม่อยากไปอยู่ที่อื่นนะครับผมก็พูดอย่างนี้เลยนะ ส่วนเรื่องลุ้นแชมป์นะครับผมที่ว่าเหมือนจบไปแล้วครับก็คือส่วนตัวผมผมคิดว่าจบอะสำหรับเชลซีนะคงไม่ได้แบบไปลุ้นแต่คือต่อไปเพื่อ กระตุ้นนักเตะนิดนึงอะแบบอย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรประมาณนี้นะทูเคิลบอกว่า ก็คือไม่อยากให้ไปไปโฟไอการโฟกัสในเรื่องนั้นอ่ะไม่อยากให้มันเป็นปัญหากับทีมครับ ง่ายๆเลยก็คือเราต้องยอมรับว่าซิตี้อยู่ในในจุดที่พวกเขาแข็งแกร่งมากก็คืออยู่อันดับหนึ่งตอนนี้นะครับผม ดู ด้วยคะแนนในตารางที่มันชี้ชัดว่ามันเป็นยังไงนะครับ เก็บชัยชนะมาสิบสองเกมติดคือรวมนัดเชลซีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสิบสองเกมติดต่อกันแล้วนะครับ พวกเขาได้รับสิ่งแบบเนี้ย แล้วก็นี่คือสิ่งแรกที่ตัวทูเคิลเองเขาบอกว่าเขายอมรับตรงนี้นะครับก็คือแบบเรื่องชัยชนะต่อเนื่อง อย่างที่สองนะครับผมเรา จะไม่ยอมแพ้นะครับผม never never แล้วเน้นสามคำเลยนะครับ คือเราจะไม่ยอมแพ้นะครับ บอกคุณหลายสัปดาห์ว่า ก่อนหน้านั้นนะครับเอาเหมือนย้อนไปช่วงที่เชลซียังอยู่จ่าฝูงหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ทูเคิลบอกว่าตอนนั้นอ่ะเราอยู่ในจุดที่ดีด้วยนะครับอยู่ดีด้วยซ้ำก็คือเหมือนกับก่อนที่จะมีอาการบาดเจ็บมา อ่ารบกวนทีมอ่ะ นะครับ ก็คือ บางทีเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับแบบจะต้องมาโฟกัสเรื่องแบบนี้นะครับ เราต้องรักษา ฟอร์มของเราในตอนนี้ให้ดีขึ้นนะครับให้มันดีคงเส้นคงวาประมาณนี้นะครับ เราทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับมันก็อยู่ที่ตัวเชลซีเองนะครับผมอย่างที่ทูเคิลเขาบอกนะครับ นั่นคือทั้งหมดนะครับผมที่มันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องลุ้นแชมป์นะครับ <coughs> เราพลาดไม่ได้อีกแล้วนะครับ <coughs> เอ่อเราจะไม่ลดความทะเยอทะยานลงนะครับเรามุ่งมั่นสู่เป้าหมาย นี่คือสิ่งที่เราต้องแสดงออกมานะครับผมมุ่งมั่นทั้งการเล่นและการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็เกมกับไบรตันในการไปเยือนเนี่ยมันเกมที่ยากอยู่แล้วที่จะบุกชนะนะครับทูเคิลบอกว่ามันเป็นครั้งแรกครับที่ เจอกับไบรตันในสนามของเขานะเป็นครั้งแรกของทูเคิลเลยนะครับ ก็คือนักเตะไบรตันเขาไม่เคยเขินอายหรือไม่กลัวประมาณนี้ครับไม่กลัวที่จะ ดวลตัวตัวกับนักเตะที่มาเยือนนะครับ ไล่กดดันสูงนะครับผมบางที อาจตอบคำถามได้แค่บางส่วนเท่านั้น นะครับ คุณต้องคุณอยากจะเก็บชัยชนะใช่ไหมนะครับผมมันไม่ใช่ว่าจะต้องตั้งรับเพียงอย่างเดียวคุณต้อง ต้องแคร์เรื่องเกมรุกด้วยนะครับผมต้องใส่ใจเรื่องเกมรุกด้วย นะครับพิสูจน์ตัวเองด้วยนะครับผมก้าวขึ้นไปและแสดงให้เห็นว่าความพร้อม แสดงว่าเรามีความพร้อมอยู่แล้วครับไม่มีว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราพร้อมที่จะเจอนะครับ เราต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งและมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญประมาณนี้นะครับ หากอยากชนะต้องอยู่ในฟอร์มที่ระดับสูงสุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปิดท้ายเรื่องความแตกต่างนะครับผมในครึ่งซีซั่นแรกกับครึ่งซีซั่นหลังนะครับทูเคิลบอกว่า ตอนแรกอะนะครับผมเรามีนักเตะที่ full team ประมาณนี้ครบถ้วนนะครับผมมีนักเตะครบทุกคน มันก็เหมือนเกิดพลังงานบางอย่างที่ จะทำให้ผลงานเรามันดีกว่านี้มันเหนือกว่านะครับ เราไม่ควรพลาดนะครับผมตามจริงเนี่ยเราควร เราพูดถึงตัวเองประสิทธิ์ว่ามีประสิทธิภาพลดลงอะไรแบบนี้มันก็คือมันเป็นสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ มันยังคงเป็นเรื่อง ประสิทธิภาพก็คือเรื่องฟอร์มอะนะครับผมแล้วก็ เราดิ้นรนกับสถาน กับสถานการณ์ต่างๆที่มันมีแรงกดดันนะครับผมเรื่องง่ายๆก็คือต้องเชื่อมั่นนักเตะของเรา เชื่อในสโมสรนะครับผมแล้วก็ในแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำทุกเกมมันมีความแตกต่างอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคร่าวๆนะครับสำหรับ การแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลก่อนเกมนะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดนะหมูสกอร์เขาใส่มานะครับเชลซีก็มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ใจจริงก็ลุ้นเชียร์ให้หลังสี่เหมือนกันนะนะครับผมนะสำหรับส่วนตัวผมนะ โอเคครับผู้รักษาประตูเกป้านะครับแนวรับก็ดูดิเกอร์ซิลวามาลองซานะครับผม วิงแบ็คขวาอัสปิลิเกต้าวิงแบ็คซ้ายเป็นมาร์กอสอลองโซกองกลางเป็นจอร์จินโญ่กับมาเตโอโควาซิชนะครับ แนวรุกสามแนวแนวรุกข้างหลังนะครับก็คือแวนเนอร์กับเมสันเมาส์นะครับหน้าเป้าเป็นคายฮาเวสนะคือทูสกอร์เขาเลือกมาเป็นคายฮาเวสเล่นเป็น false nine นะครับ เอาง่ายๆนะครับก็คือเมสันเมาส์ผมว่าลงแน่นะครับผมแต่ว่าเกมรุกเนี่ยมันอยู่ที่ทูเคิลจะเลือกนะครับผมเป็นฮาเวสก็ได้หรือแวนเนอร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรไบรตันสิ่งที่สำคัญเลยครับผมเพิ่งเหลือบไปเห็นว่าเอออิฟบิซูมาเขาไปเล่นให้กับทีมชาติ เกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่ไม่ไม่เมื่อไม่นานมาเนี้ยนะครับที่เราเสมออ่ะ บิซูมาเล่นดีนะครับบิซูมาเนี่ยเป็นตัวที่ทำลายกองกลางเลยนะครับ คือเชลซีอ่ะผมมองว่านะครับ ไบรตันเขาเล่นสาม ห้า สองตรงกลางมันสามคนแบบ มันเห็นชัดอะว่าเขาจะครองบอลตรงกลางให้มันดีกว่าเชลซีอะคงจะเหนือกว่าเชลซีเชลซีมันต้องแก้ตรงนี้ครับ แก้เรื่องนี้เลยนะครับผมว่า ถ้าจัดทีมลักษณะแบบนี้จะรับมือยังไงกับ กลางสามคนของไบรตันถึงแม้เขาจะ drop คุณภาพลงที่เขาไม่มีอีบิซูมานะครับ นะคืออันนี้สำคัญครับที่อ่าอย่างน้อยคือเราอาจจะไม่ได้แบบว่า เจอไบรตันแบบ full option อ่ะ full team อ่ะ นะครับผมที่คือบิซูมาเขาเป็น กองกลางที่ เป็นคนสำคัญของไบรตันอ่ะในเรื่องการเก็บ ตัดเกมอ่ะนะครับผมนะแต่เกมนี้เขาไม่มีนะครับผมมันก็ต้อง กลายเป็นว่าเขาลดนิดนึงไปแต่ไม่ใช่ว่าลดไปเยอะนะครับลดไปพอสมควรระดับหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่ตัวอื่นเขาก็เล่นได้นะครับผม กูกูเรล่ากับตาลิกแลมตี้ก็พร้อมที่จะโจมตีนะครับผมนะถ้าอลองโซ่ลงก็คงเอาไม่อยู่ผมผมมั่นใจว่าเอาไม่อยู่นะสลับตาลิกแลมตี้นะ ก็คือมันต้องใช้ความสามารถของเขาเองอะสำหรับมาร์กอส อลองโซในเรื่องความเก๋าเกมอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้เจอหนักหน่วงเหมือนราฮิมสเตอร์ลิงหรือเจอคายวอลเกอร์หรือเจอเบอร์นาโดซิลวาอะไรแบบเนี้ยเขาเขาไม่ได้เจอระดับนั้นแต่ แลมตี้เนี่ยก็ คือเขาความเร็วไงครับ แต่ทีเนี้ยอลองโซอาจจะไม่เจองานที่มันหนักหนาเกินไปแล้วกันนะครับผมนะก็ต้องดูว่าจะรับมือยังไงนะครับ ผมอยากให้เล่น หน้าคู่ก็ดีนะนะครับก็ลุ้นเหมือนกันนะ แบบยัดกลางมาสามคนให้มันเท่ากับไบรตันก็ได้ครับมันจะได้สู้ได้มันจะได้แบบเออมีตัวเลือกนิดนึงมันจะทำให้โควาซิชกับ กองเต้ได้อิสระขึ้นไหมถ้าลงสามคนพร้อมกันเลยจอร์จินโญ่โควาซิชกองเต้อย่างเงี้ยนะครับ หรือกลับไปเล่นแผนสเปอร์ สี่ สี่ สอง ก็ได้ สี่ สอง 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 อะไรอ่ะนะครับผมที่เป็นรูปดาบอ่ะ สี่ สี่ สอง สี่ สอง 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 อ่ะราฟลังนิกอ่ะนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่า มาลงมาช่วยเกมรับนี่ก็สี่คนตรงกลางอ่ะนะครับผมคือหุบเข้ามานะครับผมแล้วก็ใช้แบ็คขวาแบ็คซ้ายเนี่ยคอยรับมือกับวิงแบ็คขวาวิงแบ็คซ้ายของคู่ต่อสู้นะครับผมนะก็ไม่แน่นะครับผมเพราะว่าอ่าถ้าเล่นหลังสามนี้เราก็เคยเจอมาแล้วอย่างสเปอร์เงี้ยเราก็ปรับได้ครับปรับเปลี่ยนอ่ะเป็น สี่ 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 สอง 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 ก็ได้ นะครับมันอยู่ที่ทูเคิลจะจัด ตอนเนี้ย เอาเป็นว่า <coughs> เอาเป็นว่าโฟกัสเชลซีมันคงลดลงอย่างตอนแรกๆที่เจอกับแมนซิตี้อ่ะ คือต้องชนะ แต่เกมเนี่ยก็คือหมายความว่า เราโฟกัสที่ รักษาอันดับไว้ นะครับรักษาอันดับไว้ให้ดีที่สุด เพราะว่าลิเวอร์พูลเขาชนะไปแล้วในวันอาทิตย์เขาก็แซงไปแล้วก็เหลือแข่งน้อยกว่าเรานัดนึงอีกนะครับเขานำเราห้าคะแนนแน่ถ้าเขาเก็บ คือแข่งถ้าแข่งเท่ากันแล้วลิเวอร์พูลเก็บได้หมดนะครับก็คือห่างกันห้าคะแนนแน่นอนนะครับ เกมนี้มันบังคับชนะครับเพื่อกลับมาสู่ ในช่วงเวลาที่มันดีขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับผมหลังจากที่แพ้ซิตี้ไปนะครับ ผมคิดว่านะถ้า อย่างน้อยเนี่ยมันคงไม่ยากเหมือนเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่มีอีบิซูมานะครับแต่ว่า ชนะแบบเหนื่อยอะนะครับผมว่าเหนื่อย นะไม่ได้แบบว่าง่ายอะไรขนาดนั้น นอกจากฟอร์ม top form แบบ เจอสเปอร์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ นะครับเล่น สี่ สอง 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 แล้ว top form อย่างนั้นอ่าอย่างนั้นมีโอกาสยิงถึงสองลูก แต่ถ้าจะ แต่แต่ถ้าความเป็นจริงหรือลักษณะตอนนี้นะครับณเวลานี้ก็คือเหมือนจะให้ ชนะแค่ลูกเดียวแล้วกันแบบชนะแบบเฉือนแล้วเหนื่อยเชลซีเชลซีนะครับ มันก็ไม่แน่ลูกาคูยิงก็ได้นะครับเกมนี้มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้าแบบลงเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยยังให้ความไว้วางใจยังเชื่อมั่นนักเตะอยู่อะไรเงี้ยนะครับคือตอนเนี้ย ผมคิดว่านักเตะเชลซีควรไม่ไม่ควรที่จะมานั่งเถียงกันเองอะแบบไม่ต้องมาไอ้นี่กันเองคือมันต้องตั้งหน้าตั้งตาและตั้งใจอะแล้วก็ทุ่มเทไปนะครับผมให้มันจบฤดูกาลก่อนแล้วค่อยมาว่ากันว่าใครจะย้ายทีมใครย้ายนู่นใครจะย้ายนี่นะครับในช่วงระหว่างเนี่ยผมไม่ได้แบบว่ามองว่าแบบคนไหนที่แบบ โอ้โหฟอร์มแล้วแบบควร drop ควรแบบ ขายไปซะอะไรประมาณนี้ไล่ส่งเข้าไปไม่ควรครับถึงแม้ ช่วงเกมที่ผ่านมาซีเอ็ดกับปูลิสิตโดนโจมตีเยอะผมผมเห็นผมได้ยินหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ฟังนะช่องทางอื่นๆหรือเพจอื่นๆหรือใครต่อใครอ่ะผมก็ฟังครับแต่ว่า คือตอนเนี้ยมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้สมควรเวลาที่จะมาแบบมานั่งอย่างเงี้ย ใช่ครับคือคือสำหรับผมเองนะถ้าจบไปแล้วในเกมนั้นผมก็จบไปก็คือมาเริ่มกันใหม่แล้วกัน นะครับถ้าฟอร์มไม่ดีก็ว่าไปตามแมตช์นั้นแต่ หลังจากนั้นเราก็คือมันก็พอครับไม่ต้องมาลากยาวมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่ออะไรเงี้ยนะครับ ฟอร์มเขาไม่ดีไม่ควรโทษลูคาคูนะครับ ลูคาคูได้บอลน้อย นะครับ มันก็ต้องลองนึกลองนึกย้อนไปเรื่องด็อกบา นะครับ บางเกมแทบจะไม่มีโอกาสแต่เขาได้โอกาสปุ๊บเขาทำได้ แต่ลูคาคูมันทำไม่ได้แค่นั้นเอง นะครับ กองหน้าต่อจะให้เก่งขนาดไหน ถ้าคุณได้บอลแล้วคุณจบได้เนี่ยแหละครับคือกองหน้าของจริงที่แบบยุคนี้นะคุณดูอย่างเลวานดอฟสกี้ดิ นะครับ เลวานน่ะ โอกาสแบบเขาหาพื้นที่โอกาสยิงมันมันรู้สึกมันดีอ่ะ แต่ทีนี้จะโทษทั้งหมดมันก็ถูกครับที่โทษคนเดียวไม่ได้ มันต้องโทษทีมเกมรุกอะไรแบบเนี้ยที่แบบส่งบอลไปบางทีก็ไม่ตรงส่งบอลก็ไม่ดีอะไรแบบเนี้ยแต่มันใช่เวลาไหมครับเนี่ยมันครึ่งครึ่งซีซั่นตอนเนี้ย ก็คือแบบอ่ะโอเคกูพลาดแล้วกูก็เริ่มใหม่แล้วกันอ่ะแบบปรับปรุงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันใหม่ นะครับ เริ่มกันใหม่อ่ะว่ากันต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเชลซีได้พักแน่ผมว่ามันต้องมีช่วงเวลาที่เชลซีได้พักเบรกบ้างนะครับพักอาทิตย์นึงอ่ะ เพราะติดใจตอนนี้แบบบางทีมันรับความกดดันเยอะเหมือนกันเล่นทียิบอย่างเงี้ย นะครับพักก็น้อยสภาพร่างกายก็ไม่สู้ดีนักนะครับเล่นมาแต่ละเกมก่อนล้า นะครับชัดเจนอ่ะพอช่วงครึ่งหลังเชลซีจะโดยโรยไปนะครับมันสังเกตเห็นได้นะครับ นะครับก็คือบอกผมให้กำลังใจไปละกันแบบ ตำหนิก็คือเกมนั้นเกมไปก็จบไป แล้วก็ไม่ต้องมาต่อยอดแบบว่าโอ้โหอีกฝั่งลูกาคูบอกเนี่ยลูกาคูไม่ดีอีกฝั่งนึงบอกทำไมจะไปโทษคนเดียวมันก็ต้องโทษเกมรุกด้วย มันไม่ใช่เรื่องถ้าสำหรับผมนะไม่ใช่เรื่อง นะครับ จบก็คือจบไปและสุดท้ายอ่ะอีกฝั่งนึงมันก็ผิดป่ะล่ะอ่ะลูคาคู คุณทำไม่ได้คุณได้โอกาสคุณทำไม่ได้อีกฝั่งนึงเกมรุกมันก็แย่มันก็แย่จริงๆก็คือมันก็จบไปแล้วสุดท้ายผลเสียมันก็คือผลการแข่งขันไหมครับถูกไหม กับผลงานหรือคะแนนในตารางมันส่งผลแค่นั้นเลย สุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาลงร่วมลงเล่นในสนามด้วยกันอีก คุณต้องโชว์ฟอร์มกันให้ดีอีก นะครับภาษากายมันสำคัญอ่ะ นะครับนักเตะแต่ละคนมันไม่ควรท้อนะครับผมผู้จัดการทีมเขาเชื่อมั่นคุณขนาดเนี้ยคือเนี่ยที่แถลงข่าวไปเขาเชื่อมั่นนักเตะอย่างเงี้ย นะครับ คุณก็ต้องให้ใจโค้ชบ้างอะไรเงี้ยก็คือลงไปเล่นแล้วก็ คือ สำหรับผมนะความรู้สึกนะครับถ้าลงไปเล่นแล้วแล้วมันแบบเออแพ้แต่แบบกูสู้เต็มที่แล้ว ไม่มีใครว่าเลยครับ แต่ถ้าแพ้แล้วแบบโอ้โหมึงเล่น อะไรของมึงวะเนี่ยเนี่ย มันก็ทำให้แฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถูกไหมครับ อ่า แต่ถ้าคุณลงไปแล้วลงเล่นไปแล้วเนี่ยโอ้โหสู้เต็มที่วิ่งทุกอย่างแต่มันไม่เป็นใจเว้ยโชคไม่ดียิงก็ไม่ตรงกรอบยิงแต่ชนเสาชนคานยิงออกอย่างเงี้ย ยิงแป๊กส่ง เกินส่งเบา ไอ้อย่างเงี้ยไม่มีใครว่าหรอกครับ มันเป็นจังหวะฟุตบอลนะครับมันไม่มีใครดวงดีไปตลอดหรอกครับเชื่อผมนะ มันไม่มีใครที่จะแบบ ซวยอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่ครับมันก็ต้องมีวันของเราบ้าง นะครับ เดี๋ยวซิตี้คุณก็เชื่อก็ผมก็เชื่ออย่างนั้นมันไม่ได้ว่าจุดสูงสุดอยู่ตลอดเดี๋ยวเขาก็มี drop นะครับ ต่อให้บาร์ซ่าบาเยิร์นเรอัลมาดริด ทีมยิ่งใหญ่ในยุโรปอะไรทุกทีมมันจะเจอช่วง down ลงอยู่แล้วครับมันต้องมีเวลามันต้องมีช่วงเวลาอยู่แล้วนะครับ มันก็ต้องมีฟอร์มตกกันบ้างนะ ไม่มีทีมไหนในโลกเล่น ทั้งซีซั่นแล้วไม่แพ้เลยไม่มีหรอกครับน้อย นะแทบจะไม่มีด้วยซ้ำนะครับผมในเรื่องแบบนี้นะไม่แพ้เลย นะครับไร้พ่ายอย่างอาร์เซนอลก็สุดท้ายก็แพ้ไหมครับมันก็แพ้ไง นะครับมันก็ต้องเจอความพ่ายแพ้ไม่ใช่ว่าโอ้โหไร้พ่ายมาตั้งแต่ฤดูกาลนั้นอ่ะจนปัจจุบันอาร์เซนอลไม่เคยแพ้เลยเว้ย มันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ นะยิ่งใหญ่แล้วไงครับยุคปัจจุบันก็เนี่ย top four ก็ต้องไต่เต้าอยู่เงี้ยนะครับสำหรับอาร์เซนอล ทีมอื่นๆก็เหมือนกันนะครับเชลซีคือเชลซีมันดีอย่างหนึ่งตลอดเกือบยี่สิบปีเนี่ยที่เสี่ยหมีเขาเทคโอเวอร์มาเนี่ยเกือบจะยี่สิบปีแล้วนะ ก็ใกล้ๆแล้วเหลือไม่กี่ปี เชลซีมันอยู่แบบ มันก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ drop ลงแต่มันไม่ drop ร่วงลงไปเลย นะครับมันมันมันดีตรงที่ว่าพอไม่ดีเขาเปลี่ยนนะครับสำหรับเชลซีนะไม่เหมือนสโมสรอื่น ไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับมันก็ต้องทำใจไปมองสโมสรเป็นเป็นที่หนึ่งก่อนนะครับไม่ใช่ตัวนักเตะ นะครับก็โอเคให้กำลังใจนะพรุ่งนี้นะคืนวันอังคารเวลาตีสามตรงนะครับผมสำหรับเชลซีนะบุกไปเยือน เอ็ม เอ็กซ์ Stadium ของไบรตันนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะผลก็ผมคิดว่าเชลซีบุกเฉือนได้แต่คงเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับผม แต่คือข้อดีที่เขาไม่มีอิบิซูมานะครับก็คืออาจจะทำให้กองกลางเชลซีไม่ได้เจองานยากจนเกินไปนะครับผมแบบไม่ได้ยากเลยแบบแบบ สู้แดนกลางไบรตันไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คงจะสู้ได้บ้างแล้วก็น่าจะบุกเฉือนชนะได้สำหรับเชลซีนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ